ด้วยสหกรณ์ออมทรัพย์ครูประจวบคีรีขันธ์ร่วมกับชมรมครูอำเภอทับสแก ได้จัดทัศนศึกษาเพื่อศึกษาดูงานด้านศิลปวัฒนธรรมที่เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีในจังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ มุกดาหาร และจังหวัดร้อยเอ็ด ให้แก่สมาชิกสหกรณ์ในระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 เมษายน 2566 โดยทุกคนพร้อมเดินทางในจุดเริ่มต้นที่ทับสแก ออกเดินทางในเวลา 11 นาฬิกา คณะของเราเดินทางไปตามเส้นทางถนนเพชรเกษม โดยมีครูกัลยา ซึ่งมีประสบการณ์ด้านการท่องเที่ยว ได้ต้อนรับทุกคนบนรถ อาหารกลางวันเตรียมพร้อมสำหรับทุกคนในรถ และการเดินทางสู่อีสานตอนล่างก็เริ่มขึ้น
โอ้โอละนะ เพลินใจเมื่อไปอีสาน ทุกตรมดิ่งจงพ้นผ่าน เที่ยวแดนอีสานถิ่นนี้ ออกจากเมืองกรุง มุ่งเลยสระบุรี อำเภอเสาให้นันนี้ มีสาวร้องไห้จริงหรือ ราชสีมาช่างงามจับตาจับใจ ทุกคนมีความรักใคร ปลุกใจดังเขาเล่าลือ โอ้ขอนแก่นเอ๋ยที่เคยหมายมั่นก็คือ เจอคนงามสมชื่อ รักรือระรัวหัวใจ เมืองขอนแก่น เขาว่าแก่นไม้เป็นขอน มีสาวงามสาวอ่อน ซุกซ่อนความรักเอาไว้ โอกาลสินธุ์รักรินจนแทบหมดใจ
จนเวลา 7 นาฬิกาเศษของวันที่ 9 เมษายน ก็เดินทางมาถึงจังหวัดอุบลราชธานี เข้าจัดการตัวเองกันที่โรงแรมนิวาด้า โดยอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าพร้อมรับกับสถานที่ต่างๆ ด้วยสภาพของโรงแรมที่ประสบภัยโควิด -19 จึงมีสภาพค่อนข้างที่ยังไม่ฟื้นตัวกับเศรษฐกิจอย่างเห็นได้ชัด จากนั้นคณะของเราจัดการกับอาหารเช้าของโรงแรมและเดินทางต่อ จุดแรกคือการได้มาเยือนทุ่งศรีเมือง ซึ่งเป็นสวนสาธารณะกลางเมืองอุบลราชธานี โดยมีเอกลักษณ์ของจังหวัดนี้คืองานแห่เทียนพรรษาที่โด่งดังไปทั่วโลก คณะของเราได้เข้าเก็บภาพความทรงจำ โดยการถ่ายภาพหมู่เพื่อเป็นที่ระลึกกับประติมากรรมเทียนพรรษา เดินชมสถานที่และเลือกมุมถ่ายภาพกันอย่างสนุกสนาน และไม่ไกลกันเท่าไรนัก ก็เดินทางมาถึงสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง นั่นก็คือวัดศรีอุบลรัตนาราม หรือชาวบ้านมักเรียกว่าวัดศรีทอง ที่อยู่ทางด้านทิศใต้ของศาลากลางจังหวัด สร้างเมื่อพุทธศักราช 2398 มีพระอุโบสถที่สร้างตามแบบพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรที่กรุงเทพมหานคร เป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วบุษราคัมพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของอุบลราชธานีนั่นเอง ทุกคนกราบสักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล และไม่ลืมที่จะถ่ายภาพเป็นที่ระลึก และทยอยขึ้นรถเพื่อที่จะเดินทางไปที่ต่อไป และสถานที่แห่งนี้ก็คือวัดพระธาตุหนองบัว เป็นวัดที่มีชื่อเสียงในด้านความงดงามที่สุดแห่งอุบลราชธานี โดยเฉพาะพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ที่โดดเด่นแปลกตา โดยได้จำลองรูปแบบเจดีย์มาจากพุทธคยา ณ ประเทศอินเดีย รวมถึงลวดลายการแกะสลักรอบๆเจดีย์ที่มีความวิจิตรบรรจง ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจที่สำคัญของชาวอุบลราชธานี และสิ่งที่สะดุดตาไม่ใช่น้อย นั่นก็คือรูปปั้นพญานาคราชองค์ใหญ่สององค์ คือท่านปู่กฤษกรกฎ และแม่ย่ามณีเกต ที่เป็นพญานาคสีรุ้ง สูงถึง 15 เมตร พวกเราได้เก็บภาพมุมแปลกๆ ที่สวยงาม ตลอดเส้นทางจะมีกิจกรรมให้ทุกคนได้สนุกสนานกัน เป็นการสร้างความอบอุ่นตลอดการเดินทาง เช่นการร้องเพลงคาราโอเกะบ้าง
มี ยกมือก่อนเลย เดี๋ยวค่ะ ให้จบก่อน
ยังเมื่อกี้เขาเกาหมัด
<laughs>
ที่เธอไปไกลจากมา คอยสาทะเลเข้าหา
ได้ไปจนตายมันก็เท่านั้นเหลืออีกครึ่งชีวิตเทมันยังต้องการ
ตีก็ได้นะ
รับ
เดี๋ยวยายตี
เออ อ่ะเดี๋ยว
สถานที่ที่กรุ๊ปทัวร์มักจะไม่พลาดในอุบลราชธานี นั่นคือการหาของฝากประเภทผ้าพื้นเมือง นั่นคือกลุ่มพัฒนาสตรีผ้าไทย ซึ่งมีเสื้อผ้าสำเร็จรูปมากมายให้ได้เลือกชมกัน ซึ่งตั้งอยู่อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีแห่งนี้ และสุดแสนจะร้อนมาก นั่นคือการได้มาเยือนอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ณ อำเภอโขงเจียม ที่เป็นอุทยานที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกสุดของประเทศไทย ชมพระอาทิตย์ขึ้นได้เป็นจุดแรกของประเทศไทย และอัศจรรย์กับประติมากรรมธรรมชาติ นั่นก็คือเสาเฉลียงนั่นเอง และก็ไม่พ้นกับการยกคณะถ่ายภาพรวม
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
เย็นวันนี้คณะของเราก็เดินทางมาถึงวัดสิรินธรวราราม ภูพร้าว ซึ่งตั้งอยู่ตำบลช่องเม็ก อำเภอสิรินธร ที่ชาวบ้านเรียกวัดนี้ว่าวัดภูพร้าว หรือคนไทยทั่วไปมักเรียกว่าวัดเรืองแสง มีจุดเด่นคือพระอุโบสถเรืองแสงนั่นเอง มีจิตรกรรมต้นกัลปพฤกษ์เรืองแสงในเวลาค่ำ สร้างโดยพระอาจารย์บุญมาก ซึ่งเป็นชาวลาวจำปาสักที่มาปักกรดตั้งแต่ปี 2516 และขอพื้นที่ทางราชการให้เป็นวัด ทางอำเภอตั้งชื่อให้ว่าวัดสิรินธรวราราม ภูพร้าว นั่นเอง ในภาคค่ำกับอาหารเย็นที่จัดในรูปแบบเรียบง่าย อาหารพื้นบ้านที่อิ่มอร่อยอย่างเห็นได้ชัด ร่วมร้องเพลงคาราโอเกะ มีอารมณ์ร่วมกับบรรยากาศของเสียงเพลง ณ สวนริมเขื่อน
ที่ไม่ทำให้ฉันต้องเสีย ว่าเคยใจเราเธอรู้ไหมว่าฉัน อยากจะบอกให้เธอรู้ให้เสียใจ ส่วนตัวฉันเธอรับไป แล้วจะเข้าใจใครกลัว นับเอาแต่ใจตามลำพัง มันมองกันอยู่ แค่ได้อยู่เป็นที่สองไม่เรียกร้องเอาสิ่งใด ตกนรกไม่เป็นไร ให้หัวใจขึ้นสวรรค์
รุ่งเช้าของวันที่ 10 เมษายน ก่อนขึ้นรถเพื่อเดินทางต่อ พวกเราก็รับประทานอาหารเช้าของรีสอร์ท เริ่มรวบรวมพลังงานเพื่อเดินทาง และนี่ก็คือคณะของพวกเรา ระหว่างทางก็ได้รับความรู้ในเรื่องของปัญหาของสิ่งเหลือใช้ ซึ่งทางครูสุดารัตน์สังคริต ผู้ที่รณรงค์เรื่องของการคัดแยกขยะ ให้ร่วมกันคัดแยกขยะบนรถที่เดินทาง เพื่อสร้างมูลค่ากับสิ่งเหลือใช้ นับว่าเป็นการบูรณาการและต่อยอดให้ยั่งยืนต่อไป เช่นระหว่างทางก็ได้รับฟังปัญหาที่เกิดจากการสร้างเขื่อนปากมูล ว่ามีทั้งทางบวกและทางลบเช่นกัน ใช้เวลาไม่นานเราก็เดินทางมาถึงวัดถ้ำคูหาสวรรค์ ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอโขงเจียม สร้างโดยหลวงปู่คำคณิงจุลมณี ที่มรณภาพไปนานแล้ว ภายในวัดประกอบด้วยของขนาดใหญ่ สะดุดตาเมื่อได้เห็น มีพระอุโบสถหลังงามสีขาว แกะสลักลวดลายอย่างวิจิตรบรรจง ที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยว มาเยี่ยมชมอย่างไม่ขาดสาย และที่โดดเด่นอย่างหนึ่ง คือธรรมเจดีย์สีไตรภูมิ โดยมียอดเจดีย์สีทอง รายล้อมด้วยยอดเจดีย์เล็กอีก8ยอด สวนตอไม้รากไม้ที่ได้จากแม่น้ำโขงที่จัดไว้อย่างลงตัว และที่ขาดไม่ได้นั่นคือถ้ำคูหาสวรรค์ ที่สามารถเดินลงไปได้อย่างสะดวก เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยมากมายหลายองค์ และเป็นที่ตั้งโลงแก้วบรรจุสรีระของหลวงปู่คำคณิงจุลมณี พระผู้ก่อสร้างสถานที่แห่งนี้ และอีกสถานที่หนึ่งที่ถือได้ว่าเป็นไฮไลท์ของการเดินทางในทริปนี้ นั่นก็คือการเดินทางไป 3,000 โบก รถของเราเดินทางไปถึงท่าเรือหาดสลึง ถือว่าสุดเขตประเทศไทยทางฝั่งตะวันออก เดินลงจากท่าเรือใช้บันไดถึง 98 ขั้น และขึ้นเรือล่องแม่น้ำโขง ลำละ 10 คน สวมเสื้อชูชีพเพื่อความปลอดภัยของทุกคน สิ่งที่ทึ่งมาก ได้แก่บริเวณที่แม่น้ำโขงแคบมากที่สุด คือปากบ่องช่องแคบ เพียง 56 เมตรเท่านั้น เราทุกคนตื่นเต้นกับภาพที่ได้เห็น ใช้เวลาไม่นาน ก็นั่งเรือมาถึงบริเวณ 3,000 โบก หรือมีความหมายว่าลานหิน 3,000 หลุม โดยมีโบกลักษณะแปลกตามากมาย ที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ที่อำเภอโพไซ 1 ปีจะพบเห็นเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น หลังจากพวกเราได้ดื่มด่ำเต็มอิ่มกับธรรมชาติของ 3,000 โบก ก็เดินทางกลับทางเรือ จนถึงท่าเรือหาดสลึง และเก็บแรงที่เหลือสำหรับเดินขึ้นฝั่งหาดสลึง ที่มีบันไดถึง 98 ขั้น และนี่ก็คือสภาพที่เห็น
เป็นยังไงกันบ้างครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่น้อง ทำไมทำลิ้นยาวขนาดนั้นครับพี่น้อง ภาพนี้จะเป็นไฮไลท์นะครับ เกือบถึงเส้นชัยแล้วครับ เกือบเข้าเส้นชัยแล้วครับเหลืออีก200 เมตรสุดท้ายครับกำลังโค้งสุดท้ายแล้วครับโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายสีเขียวแซงแล้วนะครับสีเขียวแซงแล้วสีเขียวด้านซ้ายแซงแล้วนะครับเอาเหลือ100 เมตรสุดท้าย ไอ้ สองขั้นสุดท้ายครับสองขั้นสุดท้าย
เขาเรียกว่ามีกุมารเงินกุมารทอง
ชัยโย ถึงแล้ว เอ้ย
ต่อด้วยการรับประทานอาหารกลางวัน ที่ร้านชมโขงในเวลาบ่ายแก่ๆ อิ่มอร่อยกับอาหารควบคู่กับชมความงามริมโขงอันแสนประทับใจ ไม่นานเท่าไหร่อาหารบนโต๊ะก็เป็นอย่างที่เห็น เราเดินทางต่อจนถึงจังหวัดมุกดาหาร เข้าพักที่โรงแรมพลอยพาเลซ ได้รับการต้อนรับอย่างสดชื่นกับ welcome drink รับมอบกุญแจห้องพักจากหัวหน้าทีม เป็นบรรยากาศที่สุดหรูในทริปนี้เลยก็ว่าได้ จากนั้นได้ให้เวลาอิสระในการเที่ยวชมสถานที่ต่างๆ จากมุกดาหารแห่งนี้ตามอัธยาศัย เช้าของวันที่ 11 เมษายน ทุกคนลงจากที่พัก พร้อมด้วยสัมภาระเข้าห้องอาหารของโรงแรม อิ่มอร่อยตามความถนัดของแต่ละคน และก่อนที่จะขึ้นรถ ก็จะมีแหล่งขายของฝากมาบริการกันถึงหน้าโรงแรม และข้างรถกันเลยทีเดียว มีทั้งซื้อและชิมอย่างเต็มที่อิ่มกันไป มามุกดาหารทั้งทีก็ต้องแวะตลาดอินโดจีน เพื่อจับจ่ายซื้อหาของฝากเพิ่มเติม เนื่องจากเป็นเวลาเช้าเกินไปทำให้ร้านค้าต่างๆยังไม่ได้เปิดอีกมากมายและช็อปกันพอหอมปากหอมคอ อีกสถานที่หนึ่งที่ถือว่าสุดยอดของการท่องเที่ยวนั่นคือ วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเมืองมุกดาหาร ห่างจากตัวเมืองเพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้น ที่สะดุดตาแต่ไกล คือพระพุทธรูปเฉลิมพระเกียรติขนาดใหญ่มาก มีนามว่าพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์ พระพุทธรูปปางมารวิชัย ขนาดหน้าตัก 39.99 เมตร สูง 59.99 เมตร ความสูงจากฐานถึงยอดเศียร 84 เมตร และแลนด์มาร์คที่พลาดไม่ได้ คือองค์พญาศรีมุกดา มหามุนีนิลปานนาคราช ที่ได้ชื่อว่าเป็นพญานาคที่งดงามและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ขนาดลำตัวยาว 122 เมตร สูง 20 เมตร โดยมีนายประพัฒน์ มณิษา ศิลปินปูนปั้นชาวอุบลราชธานี ที่มีความศรัทธาในองค์พญานาคเป็นอย่างมาก เป็นผู้สร้างสรรค์ผลงาน ขณะนี้ใกล้เที่ยง คงจะไม่พ้นอาหารกลางวันที่ร้านผาไม้งาม แบบพื้นบ้านตามสไตล์อีสาน หลังจากอิ่มอร่อยแล้ว บางท่านถึงกับติดใจข้าวที่แสนอร่อย ต่างซื้อข้าวสารกลับบ้านกันอีกด้วย เมื่อเข้าเขตจังหวัดร้อยเอ็ด ระหว่างรอยต่อจังหวัด คณะของเราก็เข้าสักการะพระมหาเจดีย์ชัยมงคล ของวัดผาน้ำทิพย์เทพประสิทธิ์วราราม ที่ตั้งอยู่ในอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นมหาเจดีย์ขนาดใหญ่ที่วิจิตรพิสดาร ใช้งบประมาณกว่า 3,000 ล้านบาท มีลักษณะสีขาว ตกแต่งลวดลายตระการตาด้วยสีทอง รายล้อมด้วยเจดีย์องค์เล็กทั้ง 8 ทิศ ในเนื้อที่ 101 ไร่ กว้าง 101 เมตร ยาว 101 เมตร สูง 101 เมตร ใช้ทองคำน้ำหนักถึง 4,750 บาท ภายในองค์เจดีย์เหมือนวิมานแดนสวรรค์ ก่อนจากวัดนี้ประทับใจกับคนขับรถและวิทยากร ที่บรรยายเกี่ยวกับสถานที่ได้อย่างสุดยอด
ทำกำแพงเมืองจีนเนี่ยเดินรอบเจดีย์นี่3 โลไปลงประตู2หน้ารถผมเนี่ยทางทิศตะวันตกนะครับรถลงไปได้ครับผมแต่ว่าเฮา ลงผาน้ำน้อยแท้นะเฮาต้องยางลงไป
ระหว่างทางช่วงสุดท้าย มีการมอบรางวัลให้แก่สมาชิกผู้โชคดีที่ร่วมสนุกในรถ
ค่ะหันหน้ามองกล้องหน่อยค่ะ อันนี้คือผู้โชคดี นี่ไม่ได้ได้ครั้งแรกนะ มาทุกทริปได้ทุกครั้ง
ขอบคุณครับ รอบหน้า
ครูยุภาค่ะ อยู่ไหนคะ
ง่ายมาก โอเค
และทิ้งท้ายกับการชมหอโหวดร้อยเอ็ด ซึ่งตั้งอยู่กลางเมืองร้อยเอ็ด ที่เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2560 เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2565 โดยมีความสูง 101 เมตร ฐานล่าง 30 เมตร เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ด เทียบเท่าอาคารสูง 35 ชั้น หน้าบึงพลาญชัย จุดชมวิวที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของหอโหวดคือชั้นที่ 34 มีพื้นเป็นกระจกใสสกายวอล์กให้ได้ตื่นเต้นหวาดเสียวกันอีกด้วย และแน่นอนก็เก็บภาพบรรยากาศความประทับใจของหอโหวดแห่งเดียวในประเทศไทย มีลักษณะเป็นเครื่องดนตรีอีสาน ในที่สุดเวลาแห่งความสุขในช่วง 2-3 วัน กับการเดินทางของสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูประจวบคีรีขันธ์เพื่อศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางประเพณีวัฒนธรรมไทยภาคอีสาน ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็จบลง โดยมีผู้แสดงความรู้สึกดังนี้
ก็ขอบคุณในความอบอุ่นจากน้องๆนะคะ จะไม่ลืม
ทุกครั้งที่มานะครับ มีทริปเมื่อไหร่เนี่ยก็สั่งไว้เลยว่า ขอจองนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามาแล้วมันมีความสุขนะ ไอ้เรื่องที่มันจะมีเหตุการณ์อะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยเราไม่คิดนะฮะ เพราะว่ามันเป็นด้วย เหตุผล ที่เราไม่คาดคิดมาก่อนนะแล้วทางคณะทัวร์เขาก็แก้ไขให้เรา อันนี้เราก็ มันเป็นกันเองนะฮะผมชอบในความเป็นกันเองก็มีแค่นี้นะฮะ ถ้ามีอีกก็ไปอีกครับ
อยากฟังเสียงเฮ้ หนึ่งสองสาม ครับดีใจนะครับ ทุกคนมีความสุข กับการท่องเที่ยวในวันนี้นะครับ และ จากการ ดูผลการประเมินนะครับ ออกมาในทางที่ดีมากๆนะครับ ก็ เจ้าของทัวร์ และน้องๆที่ช่วยบริการ ดีมากๆนะครับ ผลการประเมินจึงออกมาในทางที่ดีพอสมควร
แต่ก่อนอื่นนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
นะครับ
ท่านคณะกรรมการแล้วก็สมาชิกสหกรณ์ทุกๆท่านที่ให้โอกาสมาบริการนะคะสิ่งที่ทำนั้นเราก็หวัง สิ่งที่ดีๆให้ทุกๆท่านแต่บางครั้งมันก็เหมือนอุบัติเหตุนะมาเจอด้วยความหวังดีที่คิดว่าอยากให้ทุกท่านนั้นเดินทางที่ใกล้ที่สุดแล้วก็ดีที่สุดแต่บางครั้งมันก็มีข้อผิดพลาดก็ต้องขออภัยและทุกท่านก็ให้อภัยก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะแล้วถ้าเกิดมีโอกาสครั้งต่อๆไปก็จะทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถือได้ว่าเป็นการเดินทางที่เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับสมาชิกได้เห็นมุมมองใหม่ๆที่ยังไม่เคยสัมผัส เพื่อเป็นพลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป ขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอาทิอาจารย์ประสิทธิ์ล้ำเลิศกรรมการสหกรณ์เขตทับสแกที่เข้าใจความรู้สึกของสมาชิก ขอบคุณกัลยาทัวร์อดีตเพื่อนครูที่สร้างความฝันให้กลายเป็นจริง ที่สำคัญขอขอบคุณสหกรณ์ออมทรัพย์ครูประจวบคีรีขันธ์ที่คืนกำไรให้สมาชิกได้รับความสุขในครั้งนี้ และหวังว่าเราจะได้ร่วมเดินทางกันอีกในโอกาสหน้าและตลอดไป
ได้ตามมา เกิดความหันษาล้วนมีคุณค่าทางใจ ท่องเที่ยวพร้อมมิตรชุบชูชีวิตยืนไป เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วคงก้าวไกลไปดี รื่นเริงทัศนาจรพักผ่อนเพื่อหย่อนใจ พร้อมกันท่องเที่ยวไป จิตแจ่มใสหัวใจเบิกบาน ร่วมกันทัศนาจรพักผ่อนวันหยุดงาน ทุกคนสุขสำราญชีวิตชื่นบานยืนยาว ทุกคนสุขสำราญชีวิตชื่นบานยืนยาว